กินตำแตงค่ะแม่ เออ ใส่อย่างนี้ก็ได้นี่เนาะ อยากกิน กินมื้อเที่ยงค่ะแม่ กินมื้อเที่ยงค่ะ ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยค่ะ บ่าย 3 แล้วแม่ บ่าย 3 ที่อเมริกาค่ะ ขอใช้มือนะจ๊ะ <laughs> ใช่ค่ะ ไทย 6 โมงเช้า เดี๋ยวเวลาก็เปลี่ยนเลยค่ะทุกคน อยู่อเมริกา อยู่รัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ บ้านอยู่แคลิฟอร์เนียค่ะแม่ ขนมปังมันไม่ใช่บ้านเราค่ะ <coughs> ไม่ค่อยเผ็ดหรอกค่ะทุกคน เผ็ดอยู่แต่ว่าไม่ได้เผ็ดถึงขั้นว่าน้ำหูน้ำตาไหล ไม่ได้เผ็ดมากค่ะเนี่ย ใส่พริกนิดเดียว อันนี้คือกุ้งดิบนะจ๊ะ อันไหนคะ นี่เหรอคะ นี่คือไข่ค่ะ อันนี้คือไข่ไก่ ไข่ไก่ค่ะ อันนี้คือขนมจีน อันนี้คือผักกาด ผักสลัดแก้ว ผักกาดแก้วเนี่ยค่ะ กุ้งสดมันต้องอันนี้ อร่อยอยู่ค่ะแม่ ว่าไม่เผ็ดก็เผ็ดอยู่ ใส่พริกไม่กี่เม็ดเอง 10 กว่าเม็ดมั้ง มันหยุ่มไม่ได้เหมือนส้มตำ แตง ตำแตงอะไร ลูกหนึ่งเขายาวประมาณนี้ค่ะ ลูกไม่ใหญ่ อร่อยมาก กรอบดีมาก อร่อยมาก กัดกินเล่นจะเป็นหวานๆ ฉ่ำๆ มีน้ำเยอะๆ เหมือนผลไม้เลยค่ะ อยากกินตำก็กินซัดแต่ส้มตำ เดี๋ยวขอกินขนมจีนเยอะๆ ก่อน เดี๋ยวจะปวดท้อง ต้องกินขนมจีนรองท้องก่อนค่ะ แตงกวาค่ะแม่ ตำแตงกวานี่แหละค่ะแม่ <laughs> อ๋อ ให้เจนึกว่าถามว่า แตงกวา แตงไทยหรือแตงอะไร เพราะบ้านแม่เจอะตำแตงไทยด้วย แตงกวาค่ะ <laughs> แตงกวาลูกเล็กแม่ เราไม่ค่อยกล้ากินตำเยอะ เพราะว่าท้องว่างมานานมาก ตอนนี้มันบ่าย 3 แล้วยังไม่ได้ เพิ่งจะได้กินนะคะ กลัวเสาะท้อง ชอบมากอันเนี้ย ไปต้มซุปอร่อยมาก สว่างหรือยัง โอ้ จะสำลัก สว่างหรือยังคะทุกคนที่ไทย <coughs> อากาศเย็นแล้วคัดจมูก กินอะไรก็ต้องระวังนะคะทุกคน เพราะว่ามันจะกลืนผิดทาง <laughs> มันจะลงผิดทาง มันจะขึ้นจมูก มันจะสำลัก มันคัดจมูกนะคะ นอนแล้วค่ะ <laughs> 6 โมงเช้าแล้ว สว่างหรือยังคะแม่ นอนแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นตอนเย็นของแม่เจเจใช่ไหม เดี๋ยวเวลาที่ระหว่างวันน่ะ ตอนที่พี่ๆทำงาน ตอนที่พี่ๆใช้ชีวิตระหว่างวันเป็นเวลานอนของแม่เจค่ะ เป็นเวลากลางคืน แต่ว่าตอนเนี้ยเป็นเวลาเย็นของแม่เจ เป็นเวลาตื่นกำลังเตรียมตัวไปทำงานของพี่ๆ <laughs> สว่างแล้ว แม่เจนึกว่าจะสว่างช้านะคะ ช่วงเย็นๆ ช่วงหนาวๆอย่างเงี้ย ที่นี่ 6 โมงเช้ายังไม่สว่างเลยค่ะ <coughs> 6 โมงมืด น้ำมูกไหลทำไม ที่นู่นกี่โมงแล้วคะ ที่นี่บ่าย 3 ค่ะ บ่าย 3 19 นาทีค่ะ เดี๋ยวแม่เจกินเสร็จ แม่เจก็จะไปเดินเล่นรอบหมู่บ้านสักรอบหนึ่ง ไปเดินเล่นรอบหมู่บ้านเสร็จแล้วก็มาทำกับข้าวมื้อเย็น รอสามีกลับบ้าน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ รอสามีกลับบ้าน เดี๋ยวเราจะเอากุ้ง เราจะกินกุ้ง กุ้งสด ชอบกินกุ้งสดมากกว่ากุ้ง มากกว่ากุ้ง ว้าย ตัวนี้ใหญ่จังเลย ใหญ่เกินปุย ใหญ่นะคะเนี่ย ไม่เป็นไร ใหญ่ก็ยัด เหมือนแม่พี่เขียนอะไรมา แม่เจอ่านไม่ทันหรือเปล่า <laughs> กำลังนั่งทานกาแฟ ขอให้มีความสุขนะคะ บางพื้นที่นะแม่เนาะ บางที่แบบว่าไม่ค่อยหนาวมากก็อาจจะสว่างไว บางที่หมอกลงเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะสว่างช้า กินไข่ก่อนค่ะ เพราะว่าไม่มีข้าวเลยมื้อเนี้ย มีแต่ตำ มีแต่ โอเค พี่ๆอยากเล่าสู่กันฟังไหมคะ วันนี้ใครทำอะไรกินกันบ้าง หรือว่าใครกินแล้ว คงยังไม่มีใครกินหรอกเนาะ 6 โมง 6 โมงเช้า หรือว่ามีคนกินข้าวเช้าหรือยังคะเนี่ย จริงๆชอบกินไข่เป็ด ถ้าไข่ต้มต้องเป็นไข่เป็ดค่ะ มันจะมันๆ มันจะหนึบๆ แต่ว่าไม่มีไข่เป็ดก็ไข่ไก่ซะ ไม่เป็นไร ยังไม่เจอเป็ดเลยค่ะตั้งแต่มาเนี่ย เป็นคนที่ชอบกินไข่เป็ด ชอบกินลาบเป็ดอะไรเงี้ย ไม่มีเป็ดเลย เอาออกก่อน ฉันไม่สามารถกินเธอได้ อร่อยมากแคบเขา อันเนี้ย original อร่อย แต่ว่าอันเผ็ดเนี่ยไม่ค่อยอร่อย เพราะมันไม่เผ็ด มันเค็ม <laughs> มะเขือเทศหมดแม่ ที่ปลูกไว้ก็รื้อหมดแล้วด้วย ที่ซื้อมาก็หมดค่ะ มันหนาวแล้ว แล้วก็รื้อหมด ก็ไม่ได้ซื้อมาไว้เยอะนะคะ ซื้อมาเยอะอยู่ แต่ว่าเมื่อวานแม่ย่าทำสลัดให้กิน ก็ใช้หมดเลยค่ะ มื้อเที่ยงค่ะ มื้อเที่ยงตอนบ่าย 3 <coughs> บ่าย 3 จะครึ่งแล้วค่ะ 15 นาฬิกา 24 นาทีค่ะ